สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์ซึ่งตรงกับวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ความว่า เชคตามีมบินฮามัดอัสซานีเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์กรุงโดฮาในโอกาสวันชาติของรัฐกาตาร์หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นของประเทศและประชาชนชาวกาตาร์ หม่อมฉันตระหนักยิ่งถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตรอันมั่นคงระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองซึ่งหม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดดังกล่าวจะก่อให้เกิดการพัฒนาเพิ่มพูนความร่วมมือในกิจการหลากหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุนของทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 13:53 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปมูลนิธิป่อเต็กตึงทรงเปิดงานฉลองมูลนิธิป่อเต็กตึง110 ปีความดีที่ยั่งยืนโอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดิทัศน์เกี่ยวกับความเป็นมาของมูลนิธิและหอประวัติของมูลนิธิ จากนั้นเสด็จไปยังต้นไม้แห่งความดีทรงลงพระนามาภิไธยในหยดน้ำแห่งความดีเพื่อเป็นต้นแบบและเป็นแรงบันดาลใจให้ประชาชนร่วมกันส่งต่อการทำความดีเพื่อสร้างสังคมความดีที่ยั่งยืนผ่าน www. ต้นไม้แห่งความดี .com และทอดพระเนตรนิทรรศการมูลนิธิป่อเต็กตึง110 ปีความดีที่ยั่งยืน ที่นำเสนอภารกิจมูลนิธิในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา มูลนิธิป่อเต็กตึงเป็นองค์กรสาธารณกุศลที่มุ่งมั่นช่วยเหลือบรรเทาทุกข์และบำรุงสุขโดยไม่เลือกชั้นวรรณะและศาสนาภายใต้ปณิธานช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิต เมื่อปี 2563 ที่ผ่านมาในโอกาสครบรอบ 110 ปี มูลนิธิป่อเต็กตึงได้จัดกิจกรรมพิเศษตลอดทั้งปีเพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมไทยภายใต้แนวคิดความดีที่ยั่งยืนโดยได้มอบอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์มูลค่า 110 ล้านบาทให้แก่โรงพยาบาลทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดรวม 37 แห่ง รวมทั้งการตั้งโรงครัวบริการอาหารและน้ำดื่มการบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตามชุมชนต่างๆต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดหอประวัติมูลนิธิและทอดพระเนตรกิจกรรมภายในหอประวัติซึ่งจะแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของมูลนิธินับตั้งแต่ปี 2437 ที่มีชาวจีนพ้นทะเลที่จะมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารบนผืนแผ่นดินไทย ความศรัทธาที่มีต่อองค์หลวงปู่ไต้ฮงหรือไต้ฮงกง ตลอดจนการก่อกำเนิดมูลนิธิป่อเต็กตึงแบ่งออกเป็น 7 ห้อง ได้แก่ห้องที่ 1 นำศรัทธาข้ามสมุทรจัดแสดงภาพยนตร์ที่จำลองเหตุการณ์ในอดีตของชาวจีน ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมายังประเทศไทย และการอัญเชิญรูปจำลองของหลวงปู่ไต้ฮงมายังประเทศไทยของนายเบยุน ห้องที่ 2 พลังศรัทธาไต้ฮงกง นิทรรศการบอกเล่าประวัติปณิธานและจริยวัตรอันงดงามของหลวงปู่ไต้ฮงผ่านภาพวาดบนผืนผ้าและเทคโนโลยีโฮโลแกรม ห้องที่ 3 สู่จุดเริ่มและรากฐานแสดงเรื่องราวความเป็นมาของมูลนิธิตั้งแต่ยุคแรกที่เริ่มต้นจากการกำเนิดของคณะเก็บศพไต้ฮงกง จนพัฒนามาเป็นมูลนิธิป่อเต็กตึง การช่วยเหลือชาวจีนที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย การเก็บศพไร้ญาติและอื่นๆ ห้องที่ 4 ความดีร่วมใจฝ่าภัยสงคราม การแสดงภารกิจของมูลนิธิป่อเต็กตึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ได้ช่วยเหลือสังคมทั้งการเก็บศพ ตั้งโรงทานและการก่อตั้งสถานผดุงครรภ์ ห้องที่ 5 เติบโตสนองคุณ แสดงถึงมูลนิธิป่อเต็กตึงในยุคปัจจุบัน และหน่วยงานในเครือประกอบด้วยโรงพยาบาลหัวเฉียว คลินิกการประกอบโรคศิลปะ สาขาการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว และมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ที่มีการดำเนินงานที่ยึดมั่นในการสนองคุณราชวงศ์จักรีและผืนแผ่นดินไทย ห้องที่ 6 อาสาจิตกุศล แสดงงานบรรเทาสาธารณภัยของมูลนิธิป่อเต็กตึง รถพยาบาลจำลอง การสาธิตการปฐมพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ที่หยุดหายใจ CPR และข้อมูลสุสานมูลนิธิป่อเต็กตึง ห้องที่ 7 เสียงสนองคุณ เรื่องราวของมูลนิธิป่อเต็กตึงใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร โชว์เคส และ Hall of Fame เครื่องแบบบอกภารกิจของเจ้าหน้าที่กู้ภัย กู้ชีพ นอเขต เจ้าหน้าที่สนับสนุนงานนิติเวชและอาสาสมัคร รวมทั้งประติมากรรม เสียง สัญลักษณ์ของมูลนิธิป่อเต็กตึง หมายถึงการทำบุญกุศล สานต่อความดีเพื่อสนองคุณแผ่นดิน หอประวัติแห่งนี้นับเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์และรวบรวมเรื่องราวความดีที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่พร้อมจะส่งต่อพลังศรัทธาและแรงบันดาลใจแก่เยาวชนรุ่นต่อไป ในการสานต่อแผ่กิ่งก้านความดีแก่สังคมไทย ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับได้ทรงพระอักษรพู่กันจีน พระราชทาน 4 ตัวอักษรประกอบด้วยปอเต็กเซี่ยงตึง ซึ่งมีความหมายถึงการตอบแทนบุญคุณด้วยการกระทำความดี เวลา 17:42 น.เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพ นายชวินอยู่เป็นสุข ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2564 สิริอายุ 63 ปี นายชวินอยู่เป็นสุขเป็นบุตรของนายเสริมและนางไพเราะอยู่เป็นสุขเกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2500 ณ กรุงบอนประเทศเยอรมนีตะวันตกขณะบิดาดำรงตำแหน่งกงสุลไทยประจำสถานทูตเยอรมนีตะวันตก สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงเนติบัณฑิตไทยปริญญาโททางด้านกฎหมายจาก Harvard University และ American University Washington College of Law สหรัฐอเมริกา จากนั้นเริ่มรับราชการเป็นข้าราชการตุลาการตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาเมื่อปี 2534 ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดแพร่แผนกคดีเยาวชนและครอบครัว ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดชัยนาทและตำแหน่งสุดท้ายคือผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ในระหว่างรับราชการนายชวินอยู่เป็นสุขเคยได้รับรางวัลปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างดียิ่งในศาลฎีกาขณะปฏิบัติราชการที่ศาลฎีกา ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางสกุลรัตน์อยู่เป็นสุขมีบุตร1คน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2021 ซึ่งจะจัดถึงวันที่ 1 มกราคม 2565 วันนี้เวลา 18:35 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปสวนไม้งามริมน้ำกกศูนย์ราชการฝั่งมินอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2021 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับการสนับสนุนจากจังหวัดเชียงรายส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม 2564 ถึง 1 มกราคม 2565 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและยกระดับให้เป็นงานท่องเที่ยวในระดับประเทศและระดับอาเซียนเพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สนับสนุนให้อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ต่างๆในจังหวัด กิจกรรมในงานได้เปิดพื้นที่สวนที่มีเอกลักษณ์ภายใต้ชื่อมหัศจรรย์เชียงรายเมืองสายหมอกดอกไม้งามเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรผลไม้ชากาแฟ ในแนวคิดแสงสีในดินแดนมหัศจรรย์ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้นำศาสตร์แห่งศิลปะร่วมสมัยเนรมิตสวนไม้งามริมน้ำกกให้เป็นสวนไม้ดอกที่มีในยามค่ำคืนมีการแสดงแสงสีเสียงในรูปแบบประติมากรรมศิลปะร่วมสมัยอุทยานกล้วยไม้และสวนไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวนานาพันธุ์และการแสดงไฟประดับอย่างสวยงามนอกจากนี้มีการจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ข่วงวัฒนธรรมแสดงวัฒนธรรมชนชาติพันธุ์17 ชาติพันธุ์ นิทรรศการของส่วนราชการและภาคเอกชนทั้งนี้ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวจัดเตรียมเอกสารหลักฐานรับรองการฉีดวัคซีนเพื่อแสดงณจุดคัดกรองก่อนเข้าชมงาน ขอเชิญเลือกซื้อสินค้าโครงการส่วนพระองค์ที่ร้านมูลนิธิชัยพัฒนา โครงการทหารพันดีในงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 บนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง งานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 บนแพลตฟอร์มออนไลน์ www.ngankachad.com และ www.redcrossfair.com สามารถเข้าไปเที่ยวชมงานร่วมกิจกรรมลุ้นรับรางวัลและเลือกซื้อสินค้าตามโซนต่างๆ อาทิ โซนร้านค้าโครงการสวนพระองค์ที่ร้านมูลนิธิชัยพัฒนา โครงการทหารพันดี นำผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวซ้อมมือหอมมะลิ ข้าวสารกข43 บรรจุ 1 กิโลกรัมและ 5 กิโลกรัม เมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวทหารพันดี เมล็ดพันธุ์ดี 10 ชนิด น้ำพริกปลานิลจิตรลดา ปุ๋ยหมักจากมูลล่อ ปุ๋ยมูลไส้เดือน น้ำส้มควันไม้ ลูกประคบสมุนไพรถุงไม้ไผ่ดูดซับกลิ่นใยบวบ ใยบวบขัดผิว ชาเชียงดาว เห็ดลิ้นจืออบแห้ง รวมทั้งสินค้าและกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ อาทิ ชมพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทย สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ ชมสาธิตการจับงูรุ่ยพิษงูจากสถานเสาวภา ลงทะเบียนบริจาคดวงตาอวัยวะ และบริจาคโลหิต ชมเสวนาทางการแพทย์จากแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา เลือกซื้อสินค้าจากเหล่ากาชาดจังหวัดและสินค้าจากโรงเรียนในพระราชดำริ ทองพลุเสวย เสื้อและของที่ระลึกงานกาชาด โดยกดเลือกที่โซนสภากาชาดไทย ร้านสำนักงานจัดหารายได้ Donation Hub รวมถึงร่วมทำบุญบริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ การบริการทางการแพทย์ การบริการโลหิต และการส่งเสริมคุณภาพชีวิต 14 บาท 14 วัน สร้าง 4 ภารกิจกับสภากาชาดไทย ในแพลตฟอร์มหรือร่วมบริจาคผ่านการสแกน QR Code ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสภากาชาดไทย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนภารกิจของสภากาชาดไทยได้ ถึงวันที่ 27 ธันวาคมนี้ตลอด 24 ชั่วโมง สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมแนะนำหลักสูตรและคัดเลือกผู้รับทุนการศึกษา CGI Open House 2022 วันนี้ที่อาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ศาสตราจารย์กิตติคุณโสศักดิ์รุจิรวัฒน์อธิการบดีสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เป็นประธานเปิดกิจกรรมแนะนำหลักสูตรและคัดเลือกผู้รับทุนการศึกษา CGI Open House 2022 ตามที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นที่จะสร้างสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ให้เป็นสถาบันการศึกษาที่มีความเป็นเลิศทางการศึกษา โดยใช้การวิจัยนำในการผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับสูง ในสาขาที่มีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนตอบสนองกับความต้องการของตลาดแรงงาน ภายในงานมีการแนะนำหลักสูตรของสถาบัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แก่นักศึกษาและผู้ปกครอง โดยจัดการศึกษาระดับบัณฑิต ศึกษาหลักสูตรนานาชาติ 3 สาขา คือวิทยาศาสตร์ชีวประยุกต์ อนามัยสิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์เคมี และพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี ได้ผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับสูงที่มีคุณภาพมาแล้วมากกว่า 200 คน ทั้งนี้ผู้ผ่านการคัดเลือกเข้ารับการศึกษามีโอกาสได้รับทุนและฝึกงานวิจัย ณ มหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยชั้นนำที่สหรัฐอเมริกาด้วย สำหรับผู้สนใจยื่นใบสมัครพร้อมเอกสารประกอบการสมัครได้ด้วยตนเองจนถึงเดือนเมษายน 2565 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 02 554 1900 ต่อ 2144 2130 และ 2712 จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ